สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ วันนี้ทางคนเล่าเรื่องจะพาไปรู้จักกับ ประวัติของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า โดยประวัติของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าชื่อจริงคือมานะชัยแย้มสิริ เกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยปัจจุบันซุปเปอร์เล็กนั้นอายุได้ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นคนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เริ่มฝึกฝนมวยไทย ตั้งแต่อายุ แปด ขวบ อยู่ภายใต้การดูแลของค่ายมวยท้องถิ่นชื่อดัง อย่างค่ายมวยเกียรติหมู่เก้า เขาได้ฝึกซ้อมท่ามกลางนักมวยไทยฝีมือดีหลายคน โดยเฉพาะรุ่นพี่อย่างสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า ประวัติข้อมูลส่วนตัวของซุปเปอร์เล็ก เขาเติบโตมาในครอบครัวหนึ่งในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ที่ เก้า มีพี่น้องทั้งหมดสองคน ซุปเปอร์เล็กเป็นพี่คนโตสถานะปัจจุบันคือแต่งงานแล้วชกมวยครั้งแรกเมื่ออายุ แปด ขวบ โดยใช้ชื่อครั้งแรกว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ครูมวยคนแรกของเขาคือ สิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า ค่าตัวขึ้นชกครั้ง แล้วของซุปเปอร์เล็กคือ สามร้อย บาท ส่วนค่าตัวปัจจุบัน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท น้ำหนักชกที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ โดยสไตล์การชกของเขานั้นเป็นมวยขวาเตะหนักและแรง ในช่วงวัยเด็กซุปเปอร์เล็กได้เดินสายต่อยไปพร้อมๆกันกับเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าเพื่อนร่วมค่ายซุปเปอร์เล็ก กว่าจะถึงวันนี้เขาก็เคยท้อถึงขั้นอยากเลิกชกมวยในช่วงอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ตอนนั้นเขาแพ้ติดต่อกันหลายครั้งหลายไฟท์และตัวเขาเองก็ตั้งใจเอาใหม่ จนกลับมามีฟอร์มที่ดี จนทุกวันนี้เขาเป็นอดีตแชมป์เวทีลุมพินีสองรุ่นและอดีตแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท ไฟท์สำคัญของซุปเปอร์เล็ก เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ซุปเปอร์เล็กได้ขึ้นชกครั้งแรกกับ ลาวเชตรา วันนั้นถึงจะเป็นการชกครั้งแรกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ แต่เขาก็ได้โชว์ฟอร์มออกแข้งขวาได้สวยและสุดยอด จนทำให้คู่ต่อสู้เขาไม่ติด จนจบการตัดสินอย่างเป็นเอกฉันท์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาได้มีนัดเจอกับ เจ้าของเข็มขัดแชมป์มวยซุดและไทกิ โนโตะ แชมป์วันในศึกวันมวยไทย กลางปรี รุ่นฟลายเวท หลังจาก จบการชกกรรมการชูมือให้ซุปเปอร์เล็กชนะอย่างเอกฉันท์ ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่แฟนมวยหลายคนจับตามองคือการพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจอกับ พันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ในศึกวันมวยไทย รุ่นฟลายเวทรอบสุดท้าย แต่ซุปเปอร์เล็กถอนตัวจากการแข่งขันเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ทั้งคู่จึงเลื่อนมาชกวันที่ สาม ธันวาคม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ วันนั้นซุปเปอร์เล็กชนะมาแบบสุดมัน จุดกำเนิดของแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่วันจะเป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์เล็กกับ อัลลาส เอนนาฮาชิ แต่ทางด้านอิลัส เอนนาฮาชิได้ถอนตัวจากการชก ทำน้ำหนักที่ตกลงกันไว้ไม่ได้ดังนั้นซุปเปอร์เล็กจึงต้องมาเจอกับ แดเนียล พูทัส การแข่งขันครั้งนี้ชิงแชมป์ที่ว่าง วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ซุปเปอร์เล็กมีกำหนดจะชิงแชมป์โลก วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทกับแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท รถถังจิตรเมืองนนท์ ที่วันไฟท์ไนท์แปด แต่รถถังถอนตัวจึงได้ชกกับแดเนียลวิลเลียม วันนั้นซุปเปอร์เล็กโชว์ออกแข้ง ได้ดีจนชนะน็อกในยกที่สาม โดยเกียรติประวัติของซุปเปอร์เล็กนั้น วันแชมเปี้ยนชิพแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทหนึ่งสมัย จนปัจจุบัน หนึ่งการป้องกันชื่อ การแสดงยามค่ำคืนสามครั้งกับแดเนียลวิลเลียมวอเตอร์ เพชรยินดี ทู โฟร์ ยู แชมป์ ทู โฟร์ ยู หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมมวยไทย นายขนมต้ม แชมป์นายขนมต้ม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย กกท ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเทศไทยรุ่น เฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ แชมป์ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไทยแลนด์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ แชมป์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไทยแลนด์มินิฟลายเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ แชมป์สนามลุมพินี ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวทีลุมพินีรุ่น แบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ แชมเปี้ยน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวทีลุมพินีรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ แชมเปี้ยน การป้องกันหนึ่งตำแหน่ง การกีฬาแห่งประเทศไทย ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การกีฬาแห่งประเทศไทย มวยไทยฟลายเวทแห่งปี และล่าสุดนะครับ เจ้าซุปเปอร์เล็กเนี่ยมีคิวชกกับรถถังจิตรเมืองนนท์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งซุปเปอร์เล็ก ชนะคะแนนไป ก็ถือได้ว่าเป็นมวยไทยที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าหรือ ซุปเปอร์เล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิม อนาคตเขาจะไปเจอกับใครก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ